เร็ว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 นี่เชือกเฮ้ยเดี๋ยวตามแผนนะ หมวยเล็ก หมวยเล็กจับไว้หมวยเล็กจับไว้เดี๋ยวได้ หลบไปเลยค่ะหลบไปเลย คุณพาทีรอด้วยคุณพาที คุณพาที คุณพาที
เร็วสิครับมาเร็วๆครับ
รอฉันนะว้ายติดโอ๊ยเป็นไงบ้างคะ
เจ็บนิดหน่อยครับคุณพี
เฮ้ย เรื่อง เดินดีๆสิ
แหมก็มันไม่เห็นนี่ครับ
มายังไง
ไปดีกว่า
ว้ายโอ๊ย โอ๊ย นี่
ครับ
หัดก้าวขาสูงๆก็เป็นไหม
ก้าวขาสูงนะครับ
ใช่
ได้ครับ เอ้าโถ่คุณพีททำไมคุณไม่รับผมล่ะครับ
ก็คุณมาหลอกกอดฉันตั้งสองรอบอ่ะสมน้ำหน้าเจ็บตัว
โถ่เอ้ย
พี่พาทีพามาทางนี้ได้แล้วค่ะ เร็วๆพี่พาที ทางนี้ มายังมาแล้ว
สนุกมากใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเจอของที่มันสนุกกว่านี้อีก
เฮ้ยอะไรเหรอ
มันโดนหักคอ
อะไรอ่ะ
โอ้ย เจ็บจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นผีแล้วเจ็บได้ด้วยเหรอ พี่พีทสามคนเนี้ย ไม่ใช่ผีหรอกฮะไม่ใช่ผี
เหรอ
โอ้ยตกใจหมด เอาจะมาซื้อเครื่องเส้นเหรอคะโอ้ยวันนี้ไม่เอาแล้วค่ะมันเหลือแต่ของถูกๆของไม่ดีทั้งนั้นเลยเอาไว้พรุ่งนี้นะเจ๊จะเอาของดีๆของแพงๆมาขายให้นะคะพรุ่งนี้นะเจ๊ไปละเจ๊ง่วง
พวกเราก็ง่วง
เอ้าเหรออ่ะงั้นไปนอนกัน
ไปตกลง
ตา นี่เจ๊ไม่ได้ล้อเล่นนะเจ๊ปิดร้านจริงๆเอาไว้มาพรุ่งนี้มีของดีของแพงให้นะเจ๊ไปละ
ไอ้ตรงหยุด
มาทำไม
จะมาเอาเรื่อง ที่แกเนี่ยนะให้คนปลอมตัวเป็นผีมาหลอกพวกฉัน
ใช่
เฮ้ยบ้า เฮ้ยเขาจะไปทำอย่างนั้นทำไมเราผีมันมีจริงนะน่ากลัวมากเลยนะจะไปทำอ อย่างนั้นทำไม เอาไปเชื่อใช่ไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะเรียกผีมาให้ พี่กุมารพี่กุมารสามตนมาปรากฏตัวแล้ว ลูกค้ามาแล้วพี่กุมาร
มานี่เลย มานี่
โอ๊ยเห็นไหมหน้าตาน่ากลัวมากโอ๊ยตัวลางๆโอ๊ยน่ากลัว กุมารดีเอาไปสายสิญจน์ป้องกันตัวนะ150ลดให้เลยเอาถาดและเงินเอาไป200 200เจ๊สวยตุ๊กตาคุ้มภัย350ถูกๆเลยเอาไปก่อนเอาไปก่อนอ่ะนี่เอาสายสิญจน์อีกอันหนึ่ง150
ยอมรับไปเลยเจ๊
เพราะว่าพวกเราสามคนน่ะสารภาพความจริงไปหมดแล้ว
ใช่
ตุ่มผิดไปแล้วค่ะ ตุ่มขอโทษนะคะทุกคน ตุ่มสมควรตายค่ะ
เราสมควรตาย
นี่ขอโทษคำเดียวเนี่ยไม่พอหรอก
ใช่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 
ก็เอาเงินที่หลอกลวงพวกเราไปทั้งหมดคืนมา
ถูกต้องเอามาเลยเอาคืนมา
ไม่ก็1,400
คืน
นี่แล้วก็ต้องสัญญาด้วยนะ ว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก
ใช่ สัญญาดิสัญญา
ว่าตุ่มจะไม่ทำอย่างนี้เอง
เอามาเลย
เฮ้ย ตำรวจ
เฮ้ยตุ่มก็สัญญาแล้วทำไมเอาตำรวจมาจับตุ่มอ่ะ
คุณตำรวจมาจับพวกเราเลยนะครับ
ฉันไม่ได้พาตำรวจมาจับพวกแก
อ้าวแล้วมาจับใครอะคะ ก็จับคนที่ขโมยตุ๊กตาของพี่ไปนะสิ ตุ๊กตา
คุณสงสัยใครครับ
สงสัยนายคนนี้ค่ะ
เฮ้ย
เป็นยังไงคะ
ผมค้นหมดทั่วทั้งห้องแล้วนะครับแต่ไม่พบตุ๊กตาลักษณะที่คุณว่าเลยสักตัวนึง
งั้นก็แสดงว่าน้องนัทไม่ได้เป็นขโมย
ขโมยค่ะ ไม่ขโมยอะไรคะขโมยไม่มีค่ะ นี่อ้อมพี่ว่าอ้อมไปลืมอยู่ที่มหาวิทยาลัยหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าจ้ะพี่พีท
หรือว่าพี่อ้อมจะเอาไปทำงานที่ห้องเพื่อนแล้วเอาไปลืมไว้หรือเปล่า
หรือเปล่า
ไม่อ่ะพี่ไม่ได้เคลื่อนย้ายมันไปไหนเลยนะ
เอ๊แต่พี่ว่านะตำรวจค้นห้องผู้ต้องสงสัยแล้วไม่เจออย่างเงี้ยน้องอ้อมลองกลับไปค้นที่ห้องตัวเองดูดีกว่านะ
ใช่ใช่
ตรงซอกเตียง
ถ้าไม่มีอะไรผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณตำรวจ
ขอบคุณครับครับ
อะไรอย่างงี้
ไม่ได้
เด็กเดี๋ยวนี้มันหลง
เอาตุ๊กตาน้องเขาไปไว้ที่ไหน
เตียง
ทางนี้เลยครับ
เฮ้ยนี่ไงคะตุ๊กตาของอ้อม
เฮ้ย ไอ้ผาทีแกเหรอวะไปขโมยอ่ะ
ว้ายไม่ใช่ฉันไม่ได้ขโมยนะเว้ย
ถ้าพี่ไม่ได้ขโมยอ่ะแล้วตุ๊กตามาอยู่พี่ได้ไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆมันก็ไปอยู่ในห้องฉัน
ในเมื่อของผู้เสียหายอยู่ในห้องคุณคุณมีความผิดไปโรงพัก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
นี่แหละครับ
คุณพาทีอ่ะไม่ใช่ขโมยหรอกค่ะ
เฮ้ย
ฉันเองค่ะที่เป็นขโมย
คุณพี
งั้นคุณไปโรงพัก
เดี๋ยวครับคุณตำรวจอย่าครับอย่าครับคือคุณพีไม่ใช่ขโมยนะครับผมได้ขโมยเองครับ
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะดิฉันเนี่ยแหละค่ะเป็นขโมยจริงๆค่ะตัวจริงค่ะ
ผมไม่ขโมยของอยู่ผมขโมยครับคุณตำรวจ
ไม่ค่ะดิฉันเป็นคนขโมยเอง
ผมนะครับขโมยครับคุณตำรวจ
เชื่อดิฉันจับ
เชื่อผมจับผมเลยครับ
ตกลงว่าใครขโมยครับเนี่ย
นัดเองครับ นัดเป็นคนขโมยตุ๊กตาไปซ่อนไว้ในห้องพี่พาทีเองครับ
เห็นไหมฉันว่าแล้วว่าต้องเป็นนายจริงด้วยอ่ะที่นายทำอย่างเงี้ยนายต้องการให้ฉันไม่มีงานส่งอาจารย์แล้วก็สอบตกใช่ไหม
โอ๊ยตายแล้วนัดคะทำไมทำอย่างนี้ใจร้ายจังเลย คุณตำรวจคะจับมันเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะพี่ตุ่นใจเย็นนะคะคืออ้อมจะอ้อมคือสิ่งที่พี่จะพูดเนี่ยนะคือพี่ไม่รู้หรอกนะว่าอ้อมอาจจะเชื่อหรือไม่นะแต่พี่อยากให้อ้อมมาเปิดใจรับฟังนะจ๊ะว่าสิ่งที่ตานัททำไปเนี่ย เป็นเพราะตานัทเนี่ยเขาห่วงอ้อมค่ะ
ฮะ นัทห่วงอ้อมเฮ้ยนัทหมายความว่าไงอะฮะ
ก็หมายความว่าเพื่อนนัทอะไม่อยากให้ทุกคนไล่น้องอ้อมออกจากแฟลตไง
โอ้ยก็เลยเอาตุ๊กตาเนี่ยไปซ่อน
ใช่
อ๋อเพื่อต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่าน้องอ้อมเนี่ยเอาตุ๊กตาไปทิ้งแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
ใช่ไหมนัทใช่ไหมนัท
ใช่ไหม
หรือเปล่า
ไปดิ
โอ้นัทนัทก็บอกเขาไปสิบอกเขาไปบอกเขาไปสิ
เคน เคน
นี่ ขอบใจนะ
ขอบใจเรื่องอะไร
ก็ เรื่องที่ช่วยฉันไม่ให้โดนในประเทศออกจากแฟลตอะ
อ๋อเหรอ นี่ ฉันไม่ได้ช่วยเธอไม่ต้องมาขอบใจ
ช่วยแล้วยังมาปากแข็งอีกคนบ้าอะไรก็ไม่รู้
ว่าใครบ้า
อ่ะก็ว่านายนั่นแหละทำไมนายซื่อบื้อคนบ้า
นี่เธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน
ทำไมฉันจะว่านายไม่ได้ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังไว้อย่างนะฉันน่ะไม่มีวันใจอ่อนไปช่วยคนอย่างเธอหรอก
แล้วนึกเหรอว่าฉันอ่ะจะไปงอให้นายช่วยอ่ะ ปล่อยฉัน
ไม่
ไป
ไม่
ไป
ไม่
ไป นี่นายทำไมทำอย่างเงี้ย
อ้าวก็บอกให้ปล่อยไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่คุณพีทที่นัดเขาเอาตุ๊กตาอ้อมไปซ่อนเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงอ้อมใช่ไหม
ใช่นะสิ
และที่คุณยอมรับผิดแทนผมเนี่ยก็เพราะว่าคุณเป็นห่วงผมใช่ไหมครับ
ใช่นะสิ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหแหมปากแข็งซะด้วยนะเนี่ยนี่ถ้าไม่ใช่เนี่ยคุณจะลุกขึ้นมายอมรับผิดแทนผมทำไมล่ะครับ
ฉันลุกขึ้นมายอมรับผิดแทนน้องชายฉันต่างหาก
โอ้โห คุณพีทถ้าเกิดสมมุตินะผมต้องเข้าคุกจริงๆเนี่ย คุณจะเป็นห่วงผมไหมครับ
ไม่แน่นอน
เกลียดจริงๆเลยผู้หญิงใจร้าย
เฮ้ยผู้ชายอะไรอะขี้งอนเป็นบ้าเลย
เป็นก็บ้าเนี่ย ผมก็บ้ารักคุณนะครับ มาจุ๊บทีหนึ่งใจนั้น love you too ได้พวงมาลัยเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
เกือบหมื่นนะคะ
เกือบหมื่น
ว่าพี่จะทำยังไงถึงได้พวงมาลัยเยอะๆอย่างคุณดาวอะค่ะ
ก็ต้องไปเป็นนักร้องที่คาเฟ่แบบดาวสิคะ
แทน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 
คุณพีท
พบกับคุณพิทยาเสียงสวัสดิ์ขอบคุณค่ะ